อ่าเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ทำไมวันนี้ถึงมงลงแล้วถูกใจยังไง
ก็โอ้โหก็สมมงนะคะ ด้วยความที่แบบเออความสวยแล้วก็เหมือนเราก็เห็นเขา shine อยู่ในแบบแพลตฟอร์มต่างๆ แล้ววันนี้ก็คือวัน final ทุกคนก็น่าจะเห็นตรงกันเป็นส่วนใหญ่แหละ น่าจะไม่ได้ค้านสายตาทุกท่านนะคะ ก็เห็นตรงกันแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านก็คือโหวตปึ้งปึ้งปึ้งจริงๆการตัดสินของเรามันง่ายมากค่ะ เราจะโหวตทุกรอบเพราะเรามีกรรมการกี่ท่านแล้วก็โหวตเอาเสียงส่วนใหญ่เป็นหลักเลย เพราะว่าถ้าเจนนี่คนเดียวก็คงเครียด
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็ผลโหวตเป็นน้องกิฟต์พอดีก็ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
เห็นว่าในรอบก่อนที่จะเลือกคนมงบอสณวัฒน์ถอยตัวออกมาเลย
ใช่เพราะว่ารอบห้าคนอ่ะเป็นรอบที่เครียดมากด้วยความที่เราให้ตอบคำถามหนึ่งนาที แต่ทุกคนคือสั้นหมดเลย แล้วบอกบอสคะบอสบอกเออบอสไม่เกี่ยวนะบอสไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างคะแนนรอบห้าคนนะคะแอบสูสีที่แบบ เรามีหกท่านใช่ไหมกลายเป็นคะแนนคนที่เข้าห้าสาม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 กับสามเราก็เลยต้องมาประชุมกันใหม่ว่าอ่ะงั้นเลือกอีกรอบหนึ่งเราก็เลยได้ผลมาแล้วก็รอบสุดท้ายก็ผลตรงกันค่ะ
กิฟเป็นยังไงบ้างคะวินาทีพอประกาศว่าตัวเองเป็นคนมง
ก็ดีใจค่ะตอนนั้นน้ำตาจะไหลตอนแรกเพราะไม่คิดแบบเราก็กดดันเนาะเพราะว่ามาเราตั้งใจจริงๆที่จะมาค่ะ
ตอนจับมือตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขอให้เป็นฉัน ขอให้เป็นฉัน ก็แอบมีนิดนึงว่าถ้าไม่เป็นฉันล่ะ จะเป็นยังไง ก็มีเหมือนกัน
กดดันไหมครับเพราะเราเป็นตัวแทนของนครศรีธรรมราชแล้วก็เป็นตัวแทนของเจนนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนกดดันเจนนี่ด้วยแล้วพอเป็นเราจะกดดันเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กดดันแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีอินฟลูเอนเซอร์อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ เพราะเรา business นะคะปีนี้ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่กดดันแน่นอนค่ะ
ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ประชุมกันแล้วค่ะ ตอนที่เลือกกันว่าแบบอะไรที่เป็นข้อเสียก็เดี๋ยวจะปรับกัน
ค่ะ
นะคะ มันก็จะมีเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าก็เรื่อง beauty ของเขาเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเขาสวยเขาสูง แล้วก็ไป MUT ได้ไปได้ได้ไกล
ปรับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เจนนี่จะ grooming น้องยังไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมคลอด
ค่ะ
เดือนหน้าก็ต้องแบบเข้ากองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเนี่ยค่ะเดี๋ยวปรึกษากันหลังบ้านแล้วก็เจนนี่น่าจะส่งคนประสานแทน เรามีหน้าที่ support โซเชียลแล้วก็ support สปอนต่างๆ ที่เราจะสามารถเป็น connection ให้น้องได้ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ลงสนามเองเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวทั้งทีมของน้องรวมถึงทีมของนครศรีที่มีประสบการณ์ด้านไหนก็ดึงคนด้านนั้นมาช่วยน้องให้มากที่สุดแต่เจนนี่รู้สึกว่าปีนี้มัน business สำคัญ เพราะฉะนั้นทีม business ของเราเนี่ยที่จะต้องทำงานกันเป็นอย่างหนักที่จะต้องสามารถทำให้นครศรีเนี่ยเฉิดฉายได้ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรือว่าความดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็รอติดตามด้วยค่ะ
เป็นคำถามประจำเวทีนางงามค่ะล็อกไหมคะสำหรับ
อะ
ล็อกมงให้เขาไหม
อืมล็อกมงไหมเห็นเจนนี่ตอนให้คะแนนหรือเปล่าจะคลอดให้ได้
เออ
ไม่มีล็อกแน่นอนค่ะ ทุกอย่าง final หน้างานวันนี้คือคือเจนนี่รู้สึกว่าถ้าใครดูนางงามเป็นนะเจนนี่ก็ดูเป็นเสียงส่วนใหญ่นะเราก็ เคาะโพลมาทุก way เหมือนกันนะ เราก็ไม่ค่อยพลาดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้เราก็รู้สึกว่าโอเค แสดงความยินดีกับน้องค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนแสดงความยินดีกับน้องด้วย เพราะว่าถ้าทุกคนดูตั้งแต่แรกเลยจนถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่าโอเค น้องทำดีที่สุด แล้วก็วันนี้ก็สมมงค่ะ
เจนนี่ตอนมอบมงแบบน้ำตาคลอ
ใช่ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นแล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยงานมันผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว เราก็รู้สึกโล่งเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกปีแรกของเรา แล้วก็ตื้นตันแทนผู้เข้าประกวด เพราะว่าในรอบห้องดำอ่ะเราก็รู้ว่าทุกคนแบกความหวัง แล้วเราก็ยังมีความเสียใจนิดนึงสำหรับคนที่เขาตกรอบแล้วเขาแบบเต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เสียใจแทนน้องๆ แต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่ามงกุฎมันมีแค่มงเดียวจริงๆก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าถ้าปีต่อไปเจนนี่ยังคงถือลิขสิทธิ์ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆค่ะ
เจนนี่รู้สึกว่าการทำนางงามปีแรกของเราได้คนมงแล้วมันมันรู้สึกยังไงมันกดดันไหมหรือว่ามัน
พอได้คนมงแล้วเจนนี่รู้สึกโล่งนะคะ แล้วก็ตอนแรกอะเจนนี่รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าพอมงเสร็จเราจะแบบปิดโซเชียลดีไหม เพราะว่าเรากลัวเครียดอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายเมื่อกี้บอสบอกว่าวันนี้นั่นแหละต้องขายของจ้า
อ่า
<laughs> ก็คืออย่าไปเครียดอย่าไปกลัวค่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอ หลังจากนี้ก็ช่วยกันให้มากที่สุด ส่งน้องให้ได้ไกลที่สุดก็พอค่ะ
อย่างพอขึ้นเวทีใหญ่เราพร้อมสู้แค่ไหน
โอ้
ระดับประเทศ
เอาจริงๆนะพี่ หนูก็พร้อมทำทุกอย่างที่จะสามารถส่งนครศรีให้ไกลได้มากที่สุด แต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวของน้องผู้เข้าผู้เข้าประกวดของเราด้วยว่า กิฟก็ต้องแบบเต็มที่เหมือนกัน
ค่ะใช่
อันไหนข้อดีก็ปรับให้ดีขึ้น อันไหนข้อเสียก็ตรงคงต้องแบบรีบปรับให้ทันวันที่เป็นกองใหญ่อะค่ะ
หลายคนเลยมองว่าเป็นระดับเจนนี่เสียหน้าไม่ได้ถ้าระดับประเทศ
โอ้
ตรงนี้เจนนี่รู้สึกยังไงกับตรงความกดดัน
เป็นเจนนี่เสียหน้าไม่ได้
ใช่เพราะระดับประเทศ
หนูไม่กดดันดีกว่า ทำให้เต็มที่ไปเลย
เอ่อ
เอา เอาที่น้องแบบมีความสุขและ happy แล้วก็เต็มที่กับมันก็พอ อย่าแบบอ่อมก็พอค่ะพี่ๆนักข่าวรอ
ค่ะ
support อยู่ด้วย
ได้เลยค่ะ
คาดคาดหวังหรือว่าตั้งเป้าหมายยังไงบ้างคะด้านถ้าเขา
ก็อยากให้ติด top สิบนะคะ จริงๆ ปีแรกก็อยากให้ติด top สิบค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ได้อยากให้แค่ไปยืนปรบมือเนาะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ มันก็มีค่าใช้จ่าย มันก็มีเรื่องของธุรกิจเข้ามา ก็อยากให้น้องไปให้ไกลที่สุด ก็เชื่อมือค่ะ เพราะว่า โอเค เรา เรามี social support น้องก็มีความสวย ต่อไปเราก็มาหา brain ที่สาม business อะไรของของบอส
ได้
บี ที่สาม
ใช่ค่ะ
ก็ให้ได้ หนูว่าตรงนี้แหละยอดขาย การขายของก็มีผลสำหรับปีนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้อง ต้องฝึกขายของ ต้อง train เรื่องนี้กันด้วยค่ะ
อ่ะอย่างกิ๊ฟเป็นไงบ้างเราเตรียมความพร้อมที่จะสู้ศึกเวทีแม่ยังไงบ้าง
ก็ต้องเตรียมความพร้อมแน่นอนก็ต้องเตรียมอยู่แล้วนะคะอันไหนที่ปรับก็ได้ก็ต้องรีบปรับเลยค่ะตอนนี้เอ่อหวังไว้ว่าอยากจะเข้าให้ได้ลึกกว่า top สิบ
เออ
อย่างกิ๊ฟจะอย่างกิ๊ฟตีความ MUT ในมือของบอสณวัฒน์ยังไงบ้าง
ก็น้อยอย่างที่พี่เจนนี่พูดไปก็เรื่อง business สำคัญใช่เพราะมันเป็นเอ่อ เออมันเป็น
เดี๋ยวพาน้องไป train แป๊บหนึ่งนะคะ
แม่ใจเย็นๆเนาะคนเพิ่งได้มงนะแม่เนาะใจเย็น
ยอดด้อมเราขนาดไหนแล้ว
ๆด้อมหนูก็ยังว่างอยู่เยอะนะคะพี่คะฝากด้อมหนูด้วยนะคะ กิ๊ฟกมลพรนะคะ ใครที่ดูอยู่นะคะ
อีฟอีกเรื่องหนึ่งแฟนแฟนนางงามกดดันมากสำหรับเรื่องน้ำหนัก
จ้า
เรื่องหุ่น
ค่ะ
เราวางเป้าหมายยังไงบ้าง
สัดส่วน มันจะทันไหม
อ๋อก็เรื่อยๆค่ะ ก็สัญญากับพี่เจนนี่แล้วเนาะ
จ้า
จ้าสิบโลค่ะ
สิบโล
เนาะเรื่อยๆเนาะ
ก่อนเข้ากองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ภายในหนึ่งเดือนนี้
ใช่ค่ะ คือเมื่อกี้นั่งดูอยู่แบบเราก็คิดนะว่า โอเคแหละ วันนี้มันก็สมมงใดๆ แต่ถ้าสมมติว่าลดไม่ได้นี่ก็แอบกดดันเหมือนกันนะ แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเลยด้วยกันพรุ่งนี้
โอเค
ขายของเลย
ค่ะ
เตรียมออกเพลงให้กิฟไหมครับ
ฮะ
เตรียมออกเพลง
พูดยังไม่ชัดเลยค่ะยังโอเค
เน้นไปทาง business ดีกว่า
เออเน้นขายของ
อ่ะ โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเชิญ
ค่ะ
ค่ะ